ออกห้านว่ะ ออกข้างนอกได้
นั่น
เขาไม่ไปไหนหรอก
เติมมันไหม โอ้ อันนั้นลุดตัวนั้นน่ะ หนูออกมาเองนะ หนูออกมาเองนี่นม
วันวานยังหวานอยู่ คลิปนี้เป็นจุดเริ่มต้นแรกๆของส้มจุกมีนาเลยก็ว่าได้ครับ
เอานมไป เติมโบกกล้องเลยดิ โบกกล้อง
เป็นคลิปที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมของส้มจุกได้เด่นชัดมากๆ
มานี่อ่ะแม่มานี่นี่อ่ะนมมา
กินนมที่พี่เลินก่อนเฮ้ย
โอ้เหยียบ โบกกล้องก็ได้ อ่ะนมหิวนมนะนมหิวนมนมหิวนมแล้วนมหิวนมแล้ว เมื่อไหร่จะให้มามันร้อนอยู่ลูกมันร้อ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 น
เฮ้ยดูลูก
กินยังกินยายัง กินแล้ว
กินยาง่ายมากเลยอะ โอ้ยตุลานี่ผมจะกินได้
เขา นี่นะ เมียเถามาหา แม่
ไม่ได้มาดูตัวนะ สินสอดเรียกแพงเปล่า
เห็นไหม น่าจะเหยียบลงเลยใช่ไหมน่ะ
เป็นคลิปที่บ่งบอกถึงพฤติกรรมของส้มจุกได้เด่นชัดมากๆเลยว่าเธอเนี่ยเก่งและก็เธอแกร่งมากๆครับ
แต่เขาไม่ไปไหนหรอก
คันนี่คันนี่อยู่นานแล้วนี่
ช่วงแรกๆพี่ๆที่ดงใหญ่วางแผนในการ
เขาไม่เดินไปไหน
สายตาเขายังมองไม่ได้ไกลเลย
ปล่อยส้มจุกกลับสู่ป่า
ตัวช้างมองไม่ได้ค่อยได้ไกลอยู่แล้ว
แล้วก็ใช้วิธีขังคอกให้อยู่อย่างอิสระตัวเดียว พอครบ2ชั่วโมงก็จะเข้าไปป้อนนมน้องครับ เรื่องของเรื่องมันก็มีอยู่ว่าไม่เคยครบ2ชั่วโมงเลยครับ เธอแหกคอกออกมายืนรอเพื่อกินนมอยู่ตลอดเลยครับ
อร่อย อร่อย
เดี๋ยวยังไม่หมดเลย
เดี๋ยวหายใจหยุดหายใจกัน
ส่วนพี่จันนั้น นั่นคือจุดเริ่มต้นแรกของพี่จันเลยก็ว่าได้ครับ
หน้ารถลูก
และพี่จันก็สัมผัสได้เลยว่ายายเด็กตัวนี้ไม่ธรรมดา
ล้างปากก็ลูกอ่ะ หนู
ถึงกับสู่ขอให้ตุลา
หนู
ล้างปากก่อนล้างปากก่อนลูก
เลยครับ ดูสิครับทุกคน
ไปไหนเฮ้ยเดี๋ยวไปดูกบ ให้เข้ากันด้วยตึบ ต้นฟองนี่เลยเนาะโอ้ย
แสดงว่ามุดออกพี่ว่า
มานี่มามานี่มา
ไงลูก
ถามเขาดูเยอะจะถามอย่างหมด ขอบคุณครับไป
อืม
ต้องหาไม้พาดตรงนี้จริงป่ะ อินฟราเรด
กล้อง
มันไม่ใช่กล้องไหนเนี่ย
ใช่
มันไม่มี
ส้มจุกมีนาใช้วิธีแหกคอกทั้งคืน
เห็นปะ
และก็พยายามจะตามพี่ๆเพื่อขอนมกินอยู่ตลอดเวลา ประจวบกับพื้นที่ที่ปล่อยส้มจุกนั้นไม่มีโขลงช้างอยู่เลย เรามีการบินโดรนสำรวจ แล้วก็พบช้างอยู่อีกจุดหนึ่ง ซึ่งระยะทางค่อนข้างไกลมากพอสมควร
ชื่อคอสับเด้
ไม่เหมาะที่จะเดินทางเข้าไปยังพื้นที่นั้นในช่วงเวลากลางคืนครับ แผนการในคืนแรกล้มเหลวครับ เราพาส้มจุกมานอนอยู่ที่หน่วยกระป๊อดและน้องก็นอนหลับอยู่ที่นั่น
เก้าอี้พี่ลูก
ส่วนทีมงานก็วางแผนในการส่งต่อส้มจุกในคืนถัดไป ในจุดที่เราบินโดรนเจอช้างครับ
ใช่เก้าอี้แล้ว
ไปอยู่กับตุลาผู้เบาไป เล่นแล้วเล่นแล้ว
เก้าอี้พี่เด้อ
เนี่ยจะเบนอย่างเงี้ย มาได้ไหม เอา ต้องเอาไปปล่อยแล้วนี่
ฟังนี่ ฟัง
ใช่ครับต้องเอาไปเข้าเลย ถ้าเขาผ่านมาจะ
ไปไหม
เดี๋ยว
ถ้าเราไป
มันเดินเหมือนกระทิงหรือช้าง
ดูมีงวงป่ะ
คุ้มอ่ะ
ตอนเย็นมีกระทิงนะ
ทิ้ง
กระทิง สูงใหญ่
อ้าว
ผมเห็นอยู่
เพราะทุกอย่างในช่วงเวลานั้นข้อมูลในการปล่อยลูกช้างคืนสู่ป่ายังมีไม่มากพอครับ เราเจอปัญหาเยอะแยะมากมาย แล้วก็พยายามแก้ไขเพื่อให้ทุกอย่างดำเนินการไปให้ได้ดีมากที่สุด
เดินตามพี่ต่อมา
น่าจะเดินต่อจะเดินไปไกลกว่า
ทุกคนครับติดตาม EP 2 ครับ เพื่อจะบอกข้อมูลอะไรบางอย่างกับคนที่พยายามให้ข้อมูลแบบผิดๆในเรื่องของการปล่อยป่า แล้วโขลงมารับน้องแต่น้องไม่ไป มันเกิดขึ้นตอนไหน เพราะจากการทำงานตั้งแต่วันแรก
ดูหัวหมอหน่อย
เรื่องราวเหล่านั้นไม่เคยเกิดขึ้น
ปวนทั้งคืนเนี่ย ไม่อยู่คอก นี่นะป่วนทั้งคืนเลยอะลูก ไม่เอาหรอกไม่เอา
ไม่ที่หนอนเจาะอะถ้าหนอนต้นหนึ่งก็ได้
หมอเราได้เอาสเปรย์นาโนมาป่ะยังไม่ได้สั่งเนาะ <laughs> โกรธ
จุกมาทำไงเนี่ย
ก็เพิ่งกินไปเมื่อกี้เนี่ยโอ้ดูตาดูตาเลยก็ปากขอสุขภาพปากเลย
ฉีดได้ไหม
ข้างบนใช่ไหม
ฉีดได้ไหม
ไม่ครับ ไม่เกี่ยว มา
อยู่นี่ก่อนเดี๋ยวเขาซ่อมข้อก่อน <laughs> ตาม แล้วก่อนเดี๋ยวพี่เริ่มไปซ่อมข้อก่อนลูก